Easy เบาๆเช้านี้ที่สวนครับ มันเป็นตีห้าหกโมงนะ ยังเงียบๆอยู่เลย ชิลมากเลยครับ อากาศเย็นมากเลยนะวันนี้ ประมาณ น่าจะยี่สิบองศาครับ
อยู่ โอเคค่ะ ประสาน
สายได้หมวกใหม่มาเหรอ
ไม่ครับอันเดิม
โอเคค่ะ กลับมาที่คาข้อบ้าง พวกนี้
ผมอยากจะบอกพี่ว่าผมชอบวิ่งเพจพี่มากเลยครับ
จริงเหรอชิลสุดเลยฮะ
ใช่ แต่ตอนผมวิ่งเองอะคนเดียวอะผมก็รีบจบไปอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
อ้าวอ๋อ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้เจ๋งว่ะ
สมัยก่อนเราต้องวิ่งลง ว้าวมาก
วิวสวยเลยครับ
ตอนเนี้ย
ขอโทษคนหน่อยคนคน
หกหนึ่งศูนย์ค่ะทุกคน
หกหนึ่งศูนย์นะนัดกัน นัดกันหกครึ่ง
มีสามสระ สระทำไมช้าช้า ชอบมากมีสามคู่นะคะ
สามคู่แล้วครับพี่
มี Vaporfly
อ่า
แล้วก็มี Vomero Premium แล้วก็มี
อ่า
Alphafly ค่ะ
Alphafly สามแน่นอน
ค่ะ Alphafly สามใช่ค่ะ
สีไหนคะ
ได้ทุกสีค่ะ
ถ้าปีนี้ Alphafly สี่มา Alphafly สี่มา
ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวมาไหม
ถ้ามาล่ะมาเอาไหม
มายัง เอาสิ ขอเป็นคนแรกที่ใส่ด้วย อยากอวด
เดี๋ยวพี่แอนน่าจะได้ลอง
Morning ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แอนอัปเดต
ค่ะ
อัปเดตการฝึกซ้อมช่วงนี้หน่อยครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ถึงจะยังไม่ได้มีโปรแกรมลงงานใหญ่ก็คือโค้ชสาก็ยังให้ ซ้อมอยู่ เพราะว่าแอนจะมีไม่ใช่โปรแกรมวิ่งซะทีเดียวเป็น
ครับ
Hyrox ค่ะ
อ่า พี่แอนจะมีลง
อ่า Hyrox
Hyrox
ใช่ค่ะ
ที่ไทยนะครับ ซึ่งเขาลงทะเบียนอะไรเสร็จหมดแล้วนะ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ จะรอดเปล่าไม่รู้เลยอ่ะ เป็นแบบว่า
เป็นเป็นการแข่งแบบไหนครับ
เป็นการแข่งแบบไหนคะ
พี่แอนลง Mix Double ค่ะแล้วก็ลง
Mix Double
Open Solo
อันนี้นะต้องแนะนำหน่อย
เอ้ยบอเป็นโซโล่ยังไม่รู้
ต้องแนะนำก่อนนะนี่คือน้องหวายนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหวายที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นนักนักกีฬา Hyrox
ผู้รันวงการ Hyrox
ผู้รันวงการ Hyrox
ใช่ค่ะ
ผู้ป้ายยา
ป้ายยาทุกคน
ผู้ไปอ่ะผู้บังคับทุกคนลง
ป้ายยาทุกวันที่มาวิ่งด้วยกันก็พูดทุกวันเตือนพี่แอนแบบ
นี่ลงเพราะเขาเลยนะ
เตือนพี่แอนแบบเออเอาลงก็ได้
ลงก็ได้ลงทัน
ไม่เพราะว่ารู้ไงว่าพี่แอนลงอ่ะ พี่แอนอ่ะต้องชนะโพเดียมแน่นอน
โอ้โห
เออโอ
เพราะพี่แอนโค้ชดี
้ โอ
โอ้
้
ย อันนี้เริ่มซ้อมแล้วค่ะ
ย
เพราะเราต้องไปลากเราต้องไปเชียร์เรา
มีเวลาซ้อมสองเดือน
สองเดือนนะครับ
ต้องไปแบก
ใช่
ใช้เวลาสองเดือนในการเตรียมตัวนี้
เดี๋ยวแอนจะมาเปิดอีกทีว่า partner แอนเป็นใครนะคะ เพราะตอนเนี้ย
เอ้ยอยากรู้อ่ะ
ตอนนี้เขายังแอนยังไม่กล้าเปิดเลยเพราะกลัวเขาจะเทมากเลย แล้วแอนก็จะแบบไม่มีคนเล่นด้วยนะคะ
เป็นเป็นแง้มแง้มนิดนึงนะฮะเป็นเซเลบชายท่านหนึ่ง
เขาเป็นเซเลบเป็นเป็นว่าที่คุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ
โอ
ที่คุณพ่
้ที่คุณ
ซึ่งไม่รู้
อ
พ่อ
พอลูกคลอดออกมาแล้วจะมีเวลามาซ้อมไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะอาจจะเทได้อะไรอย่างเงี้ย
อักษรย่อได้ไหมคะอักษรย่อ
ไอ้โหนี่นี่ก็ไปเยอะแล้วนะ
โอ้ย
แค่นี้รู้แล้วแค่นี้ก็
อันนี้กดดันกดดันเผื่อเขามาดูก็กดดันเขาไปในตัวด้วย คุณต้องซ้อมได้แล้วนะเนี่ยไม่งั้นดิฉันตายนะดิฉันแบบ
สองวิ่ง
sled push sled pull อะไรของคุณนะไม่ไหวนะ
สเลดพุชเบอร์ปี้
เอ้ย burpee อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เดี๋ยวฝากติดตามพี่แอนนะครับ ในงาน
ค่ะ
Hyrox แต่ช่วงนี้ก็คือยังมีงานวิ่งอยู่นะ
อ๋อ
ตลอดเลย
ยังมีงานวิ่งค่ะ ก็มีเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็มีงานวิ่งอ่า
ครับ
Run for Kids นะคะ แล้วก็สิ้นสิ้นเดือนนี้ก็มีอีกนะคะ แอนก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็รอจะไปมาราธอน เป็นเมอีก major หนึ่งของเรา
อ่าสักปลายปีก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะไปไหนอะไรยังไงครับ
ยังไม่ได้ confirm ใช่ใครแนะนำได้นะคะ
แต่มีมีมีมาราธอนต่อแน่นอนสำหรับคนที่ติดตามพี่แอน
อุ้ย
ยัง
ทำไมเขาพูดน่ะ
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกใช่ไหม
<laughs> นี่เขาพูดรวบตึงไว้ก่อนเลย
รอบนึง
กลัวเราไม่ไป
กดดันมากกดดัน
กดดันมากเลยเหรอต้องไปใช่ไหม
เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไป
อันนี้เขาทนอยู่หรอก ถ้าถูกแดดเขาก็ออกดอกอยู่ในร่มเขาก็อยู่ได้อยู่ในสมุน
โอ้โอ้
หมวกสังฆราชคุณแม่มอบให้คุณแอนนะคะ เป็นสิริมงคลค่ะ
มาครับ
แม่ฝากมา
อ่ะเดี๋ยวนะถ่าย
เลี้ยงดูยังไงคะแม่
อ้าว
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวนะคะ
รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง
รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง
ใช่ ชุ่มได้เลย
ชุ่มได้เลยค่ะ แม่ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ
Happy New Year นะคะเดี๋ยวจะลองเอาไปลงดินดูค่ะแม่
นี่ ค่ะ
เขาจะได้โตๆ
Says, squeeze the glutes at the very top. No, not in Lagree. In Lagree, you're gonna go from very slow. You're gonna go for down for one,
อ่า
down for two, down for three. It's not finished yet. Down for four. And then come back up for one, very slow now. Even some people go slower. Three, and you see when I come back, four, I come back. This is the maximum I come back.
อ่า
Because you see my muscles still tension. The second I do this, it's gone. Then I have to restart.
อ่า
So just think about that, like that nice movement always staying in the tension.
โอเค
Soften at the bottom for four. Now, five, coming back up for one, up for two, up for three, up for four. You see just your torso, just the torso, up and down. Hamstrings, right? Feeling them?